โอเคฮะมีคนเข้ามาแล้วนะครับผมอีกคนหนึ่งนะครับผมไวเดย์โอเคเดี๋ยวกดเลยแล้วกันนะครับผม Let's go อ่าเรามาดูฮีโร่กันนะครับผมฟังเรานะผมมีทางด้านของเอนโซยอนอาเลนวีล่าและคิซิกนะครับผมส่วนฝั่งนู้นมีทางด้านของเทเวนัสเคลสคิวเลนฟอเรติโนและนาตายานะครับผม ยังไงก็เอ่อคน rank Gold เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับผมจริงๆ <laughs> คือเมื่อกี้มันนี่เอ่อมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะครับผมยังไงขออภัยด้วยนะครับผมคือผมก็อยากรับ rank Plat ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะผมที่จะเข้ามาเล่นนะครับผม น้ำตาจีไหลเลยเมื่อกี้เตะ <laughs> เตะเขา <laughs> อยากจะร้องไห้สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม หนูผ่านเงื่อนไขไหมเฮ้ยผ่านผ่านผ่านแค่ Plat ก็ผ่านแล้ว ไม่มันในนี่แบบว่ามัน Plat ถ้าเกิดประมาณ rank Plat มันจะมันจะถึงคอนเลยไง มันจะครอบคลุมอ่ะอืมนะครับผม นี่รั่วไปดิอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทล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 ขนาดนี้เลยเหรอเทล เสียแฟดไปแล้ว รวบสามดิ โอ้โหถ้าเป็นคิกซี่นะคุณถ้าเป็นคิกซี่นะ <laughs> โอ้โห ถ้าเป็นคิกซี่โอ้โหตายหมดเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่เป็นไร <laughs> สวยสวยเอ้ยอะไรเราชนะฟอเรนติโน่ว่ะอย่างเอา ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมไม่ยังไม่เสียแฟดนะฮะแฟดยังมีอยู่ เฮ้ย เออ feel the sun ความรู้สึกพระอาทิตย์ <laughs> รู้สึกถึงพระอาทิตย์ รั่วนี่รู้สึกเหมือนกันรู้สึกเหมือนกันอืม รู้สึกถึง ถึงกิ้งก่า Feel the กิ้งก่าเฮ้ยยังไงด้านบนโอ้โหคิวเลนไปแก๊งนะฮะโอ้โหค่อนข้างแย่อยู่เหมือนกัน เนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าวเนียนนะเนียนนะเนียนนะโดนรวบนะโดนกระชากสร้อยนะอะ โดนกระชากนะเอาเรียบร้อยปับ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 แต่หาหมด สวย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 มากครับรอบนี้ ถือว่าค่อนข้างแจ่มแมว นี่ร้านนี้แน่เลย นี่อย่ารวบไปดิ ตีตีจับให้ได้ <laughs> ตีเออ ยังไงผมเชื่อม Wi-Fi แป๊บ <laughs> เชื่อม Wi-Fi แป๊บดูคอมเมนต์ไม่ได้ แหมเน็ตมือถือไอตัวกระจายเน็ตใส่มือถืออีกทีนึงมันหมดนะครับผม เฮ้ย คิวเลนคิวเลนมาคิวเลนไหล แย่แล้ว ว้าย รวบสอง สวยสวยมาก เฮ้ยคิวเลน เกินไป เฮ้ยไหลแหละเอ้ย อย่าโดนไหลก็พอ นี่ไง นี่ไงมีคนไหลเหมือนกัน <laughs> คนไหลแตกเอ้ยเอาดิเทพไปรวมหมู่เอาดิโดนเทพไปรวมหมู่ โอเคครับมาแล้วครับ I'm come back again boy ผมมาแล้ว แม่ เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย สถานการณ์รอบนี้ไม่ได้แย่ครับผมเฮ้ยคิวเลนคิวเลน นี่คิวเลน ไปแล้วเอนโซครับเหวี่ยงไปแล้วฮะยังไงครับ คุณพี่เอนโซของเรา อะไรไปไหนเกี่ยวเกี่ยวเรียบร้อยฮะเรียกได้ว่าตอนนี้ เราปล่อยยอนยังได้เลยนะฮะเพราะตอนนี้ยอนเราเป็นเทพไม่รวมหมู่ไปแล้ว <laughs> แต่ไปอยู่ก็ดีฮะ <laughs> กลับไปอยู่ดีกว่า <laughs> เผื่อเราได้อีนี่ไงได้คิวเออ Eat sleep one piece อุ้ยเห็น โดนเห็นซะละ แย่จัง เปิดแมป Get along อุ้ยคิวเลนว่ะ กลับไปเล่นลี เฮ้ย ตรงกลางหัวเมื่อกี้ ล้างก่อนเลย กระชาก ยังยังยังโอ้เฮ้ย ดีนะยังไม่กดก่อนแม่ไม่งั้นแตกไปละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลับก่อนไม่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนกลับก่อนไม่ไหวแล้วเลือดน้อยเลือดน้อย อุ้ยเห็นอุ้ยเห็น <laughs> เทพไม่รวมกลุ่ม กระชาก ตึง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  ตึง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  โยนละเอ้ย จบแล้วโอ้ ต้องการเอาไดไอไดหนึ่งคืนเนี่ยโหจบแล้วจะมาโยนทำไม แย่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดินาตยา ได้สองแล้วนะเอ้ยเทวได้เออเอาดิ Head of the Crash อึดแค่ไหน ก็โดนรถเกาะอยู่ดีไปไหนจอกเกาะพันนุ้ย จอก จอกเกาะพันนุ้ย นี่กระชากไม่ถึง ว้าว เก็บคลิปก่อนไหมเก็บคลิปก่อนไหม เก็บคลิปก่อนไหม เก็บคลิปก่อนไหม โอ้เชต โอ้ ไม่นะ ถอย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  เฮ้ยได้อยู่นะ สวยสวยมากสวยมาก วาย เอาดิ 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 มาดิ เอาดิเอาเอากบให้ตายแล้วเอาดิ เอาดิ นี่ไป Just follow me อืมกระชากคอเสื้อ <laughs> มีคนแตกซะแล้ว <laughs> เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าทำดูไปละเฮ้ยเกือบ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 โอ้เกือบละ กำลังเนียนวาร์ปเลยโถ่เอ้ย อืม ขอบคุณมากที่สะบัดให้ เฮ้ยไม่ถึง ไม่ถึงก็อัดดีเลยเออ เอาดิ เอาดิรถเกาะได้นะ <laughs> รถเกาะเยอะด้วยนะคิสิกอะลดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยอะเฮ้ย อ้าวเฮ้ยยอนเชื่อมต่ออีกครั้งเฮ้ยยอนลูเดอร์นะนี่ กระชาก เรียบร้อย ไม่มีอ่ะ หาไม่เจอ อุ้ยอาริน อารินเราอย่างเอา อื้อกระชาก ว้ายไปแล้ว <laughs> มาดิมาดิเอาดิเอาให้ลงอ่ะบอกไว้ก่อนเอาให้ลงอ่ะปลาหมึกก็ปลาหมึกเถอะ เอาดิปลาหมึกก็ปลาหมึกเถอะรถเกาะได้นะ เอาดิลมบอสอ่ะเอาดิบอสแม่เบอร์ เอาดิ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 บูบี้สุดๆเออเอาดิ เอาดิบูบี้สุดๆ ไป ไปเล่นกลางกันเถอะ เชื่อมต่ออีกค่ะ ฤดูล่าปลาหมึก <laughs> จริงฤดูล่าปลาหมึก เออ มาดิมาดิ อีริกระชาก <laughs> งงงงคิดว่าไม่โดนละดิมันโดนโว้ย มันโดนโว้ย นี่ไงไปไหนปลาหมึก นี่ไงเอาดิเอาดิ รถเกาะนะโว้ย เอาดิ เอาดิเอาดิ อ่าคิดสิ่งมีรถเกาะ <coughs> โอเคฮะสวัสดีคุณ ไอ้ผู้ผู้ทิพงศ์ด้วยนะผมสวัสดีผม ผมอ่านผิดขออภัยนะครับผม จี จี Easy เกมแก๊ก เกมกากอ๋อ เกมแก๊กเฉย <laughs> โอเค yes ชนะ เย้ได้ดาวคืนแล้ว จะพูดเอาดาวคืนไม่ได้จริงๆอ่ะคือแบบ เราเล่นมาตั้งนานแล้วไงคือ อยู่ที่เดิม <laughs> อยู่ที่อยู่ที่เดิม <laughs> เล่นมาตั้งนานแล้วอยู่ที่เดิม นี่ที่เดิม ไดมอนด์หนึ่ง <laughs>